สวัสดีครับพบกับทีมมังกี้รีวิวเกมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ FIFA Mobile เช่นเคยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามา League Match Up ก่อนนะฮะ เป็นอีเวนท์ที่น่าเบื่อนะฮะแต่ว่า มันได้ ของได้รางวัลค่อนข้างเยอะนะครับผม ตัวนี้นะครับ perk 5,500 นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเคลมกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่เลยครับผม เรามาเคลมกันนะฮะ ก็ได้ perk 50 นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราเคลมก่อน ในที่ 29 นะครับผม โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา perk นะครับ perk point เหรอเขาเรียกอะไรนะ เรียกว่า perk อะไรวะ perk อะไรเนี่ย perk voucher นะฮะ ที่เรา ลงแรงไปนะครับ มาแลกได้ perk point 5,500 นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้ Arcade Call นะครับผมวันนี้วัน ที่ประมาณวันที่ 5 วันที่ 6 เนาะ เราเปิดมาที่ 10 ครั้งแล้วนะฮะ มาดูสิ10 ครั้ง ข้างล่างนี่เฮี้ยนหมดเลยนะฮะ <laughs> หายไปหมดเลย โอ้โหเหลืออันดีๆไว้นะฮะ รอบนี้นะครับก็จะเป็นการ การันตีว่าเราจะได้การ์ดนะ ใน4ใบเนี่ยได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามากดเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับผม มาลุ้นช่วยกันครับ อยากได้โอบามา อยากได้โอบาเมยังจังเลย แต่กลัวอย่างเดียวเลยกลัวได้ การ์ดอะไรไม่รู้ อ๋อว่าแล้วเชียวครับ <laughs> ได้ตรงนี้จริงๆอ่ะ โอ้โหเค็มปีเลยฮะเค็มปีจริงๆโอ้ อีเวนต์นี้ เป็นอะไรที่ เค็มสุดๆ เดี๋ยวเราเคลมของก่อน แวบ แล้วนะคืนนี้นะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะคืนนี้ ราคา นักเตะนะฮะ ของรีวัลที่ลงไปเมื่อวานนี้นะครับมันจะลดลงนะฮะนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ฮะนักเตะ ในวันพรุ่งนี้นะฮะราคาจะถูกลงมาอย่างมหาศาลนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่า ตรงนี้เลย เพราะว่าคืนนี้นะฮะเราจะ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะมันจะรีแล้วนะครับ ใครที่ได้อันดับดีๆนะฮะเนี่ยพวกนี้ EA เขาก็จะแจกของนะฮะ แจก River Base Go River Seasonal Elite นะครับผม แล้ววันนี้ก็มาเร่งทำแต้มกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงแรงกันนะครับผม ลง Head to Head นะครับก่อน จบก่อนจากลากันดีกว่าเดี๋ยวผมขอเช็คตัวก่อน 433 โอเค ผมเอาบุ๊กกลับมาแล้วนะฮะ ลินเดเลฟผมเอา drop ไว้ก่อนนะฮะ โอเค ไป เล่นกันเถอะเล่นกันเถอะ ใครที่ ยังอยากจะไต่แรง 1.2 ล้านนะครับตอนนี้ยังไต่ได้อยู่นะฮะ ไต่ได้อยู่นะ ก็พอได้ราคาอย่างน้อยๆผมเดาว่านะน่าจะประมาณ5 ล้านขึ้นไปได้อยู่เดาว่านะแต่พรุ่งนี้เนี่ยจะถูกมากเลย เผลอๆอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2 ล้านประมาณล้านถึง2 ล้านหรืออาจจะต่ำกว่า1 ล้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน ชิป เดจอง รู้สึกว่าเดจองนี่ก็เริ่มเข้ามือแล้วนะ ช่วงแรกยังงงๆเขาช้าๆนะ ชึบชึบ โอ้ย เร็วไปหน่อยเปลี่ยนเร็วไปหน่อย เอ๊ะรู้สึกว่าเขาจะปล่อยบอทเล่น นั่นไงฮะเสร็จแล้วนะครับ มาแล้วโอ้โหลูกนี้ เสียดายอย่างแรงเลยฮะคาวานี่ ไม่เบียดไปมงหน่อย เป้าหมายครับ เยลโล่เท่านั้นครับโอ้โหไม่ถึง โอ้อินิกิ หุบเข้ามาเมื่อกี้กะว่าจะ เปิดข้างไว้ให้ คอร์สบอลเข้ามานะ อึ๊บไม่ฟาว หมายถึงเราเนี่ยไม่ฟาว <laughs> อึ๊บอึ๊บโห มาแล้วใครเนี่ย ลูกูกาลูกากูโอ้โห ลูกนี้หวาดเสียวอย่างแรงเลยฮะ ชึบ ไปนะครับ ลูกนี้ เอ้าลูกนี้โอ้ โอ้ไม่ถึงเลยอ่ะ ผมเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ เปิดแบบเปิดเบาอ่ะ เปิดไม่ได้ลุ้นเลยฮะเมื่อกี้ เอาแล้วครับสวยแล้ว สวยอย่างแรงนะโอ้ยเกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบแล้ว โทษทีตัดไว้ก่อนได้ ถือว่าเราเล่นกับบอทนะวันนี้ ใส่เขาขี้เกียจไต่แรงละ นี่โอ้ยเกือบโดนครับ ยอเรนเต้ โบลี่ ลูกากูโหลูกนี้เสียวเลยครับ ลูกนี้ว่าไงโอ้มาร์ติเนสรับได้ครับผม ไปแล้วโอ้ไม่ได้ครับ ครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลเสมอกับ ทุงเกม0-0นะครับผมมาลุ้นครึ่งหลังอีกทีหนึ่ง ถือว่าเขามาเล่นครึ่งหลังเองแล้วนะครับน่าเนี่ยมาเล่นเองนะ ฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วครับ ในจองมองแล้ว โอ้โหมันไม่ถึงอะ ยังไงเนี่ย เอ้าคาวานี่ <laughs> เอ๊ะแล้วไอ้ที่อยู่ตรงกลางนั้นใครอะ <laughs> งง คาวานี่อยู่ตรงนั้นแล้วใครอยู่ตรงนู้น ไอ้เราก็คาดหวังว่าคาวานี่จะอยู่ตรงนั้นนะ ชึบไม่ถึงนะฮะ เบาไปนิดนึง ลูกากู ส่งกลับหลังครับ ลูกากู เดี๋ยวจ้อง ลูกนี้โอ้ยเสียววาบเลยครับลูกนี้ ชึบปึ๊บ นี่มาแล้วบอลมาแล้ว ส่งออกข้างครับผม มารับบอลเองไหมฮึบโอ้สวยมากครับลูกนี้เดมาโอ้โห เป็นอะไรที่สวยมากนะครับถ้าเข้ากรอบนะแต่ไม่เข้าประตูเมื่อกี้ ฮึบ จังหวะนี้ครับ การโต้กลับอย่าง รวดเร็วของ ทุงเกมครับผม จอง ตอนนี้ พยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวของอินิกิครับ เพื่อที่จะ ต่อบอลไป เปิดนะฮะ โอ้ย เซ็งเลย <laughs> เล่นไม่ค่อยออกเลยช่วงนี้ ลาลินครับลาลิน โอ้ลูกนี้ คอสมาลำหน้าครับผม แคมรับมานะครับ เราต่อบอลมาทาง ซ้ายแล้วกันฮะ โอ้โหไม่ถึงอ่ะ เอาละครับจังหวะนี้ครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะฮะ จบเกมเสมอกัน0-0นะครับผมวันนี้นะครับยังมีเวลานะครับที่เราจะเก็บนะครับ แรงนะครับ 1.2 เพื่อปลดล็อก ตัวนักเตะนะครับเอาไว้ขายนะครับผมอย่างน้อยๆก็น่าจะได้สัก 4-5 ล้านอยู่นะผมว่า นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ